วัน
วันนี้มาอยู่กับน้องหมูด้วงนะ ด้วงพากินด้วงพากินวันนี้ ชายสายตาดีนะคะกินผักเยอะ ไล่สวบแอดมินได้ โอ้ยดูท่ากินน่ารักจัง
อยู่ออสเตรเลียกับเบิ้งเด้แฟนคลับที่นั่น
<laughs> วันนี้มีแฟนคลับจากออสเตรเลียมาด้วยนะคะมาดูน้องหมูด้วงนะ
แย่งมาเบิ้งว่า ออสเตรเลียได้
<laughs> มีแฟนคลับจากออสเตรเลียมาดูด้วยนะคะ
ดังไปฮอดออสเตรเลียหมดแล้ว
เอ้ยอ้วนน่ารัก อ้วน ต้องขึ้นไปเหยียบค่ะเพราะว่าคอสั้นนะ <laughs> เพราะว่าคอสั้นกินไม่ถึงนะ
ทั้งเหยียบทั้งกิน
FC from Australia
ได้สองคลิปได้สองคลิปแล้วก็
วันนี้มีแฟนคลับจากออสเตรเลียมาดูน้องหมูด้วงด้วยนะคะ
ภาพหลายๆรูป
บินมาไกลเลย
โอ้ช่วงไห้เดี๋ยวนี้จักน้อยช่วงไห้ว่า
สวัสดีค่ะคุณ FC ทุลักทุเลไลฟ์กลับมาแล้วนะคะ
เอาเป็นเรื่องเดี๋ยว
<laughs> เอ้ย
ยังไม่ไป
อ้วน
ดอก
อันเพิ่นดีใจดีอยู่คนพาเที่ยวนี่เพิ่นว่า
พี่ตุ่นเพิ่งหม่ำข้าวเสร็จใช่ไหมมาดูน้องหมูด้วงต่อได้เลยนะคะ น้องไม่ได้ห่วงตัวค่ะ ตาเหลือกอีกแล้วอ่ะอ้วนทำไมอ้วนต้องตาเหลือกด้วย ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่ส่งของขวัญให้น้องนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องขึ้นมาหาพี่นุ่นเดินขึ้นไปตรงนี้ ไล่กับ FC นะเดี๋ยวนะไปให้อาหารแล้วมาแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
ได้ค่ะ เห็นฟันแล้วใช่ค่ะแม่แอ๋วปรุงน้ำซุปรอแล้วนะ ขอบคุณนะคะ แอดมินเพิ่งเห็นอ่ะมันมีอันนั้นด้วยอ่ะไอตัวฮิปโปน้อยอ่ะน่ารักมากเลย หมูเด้งอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะอันนี้น้องด้วงมะพร้าวอยู่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะอำเภอเขาสวนกวาง ขอหัวใจรัวๆแชร์ไลน์ให้แอดมินหน่อยนะคะวันนี้วันเกิดคุณแม่ยาย่าเด้อ วานให้แม่กินด้วย ดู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 
ด้วงเอ้ยอย่าดื้อหลายลูกหล่ะ
ดู ดูนะฟองฟอดขึ้นตัวแล้ว
อย่าดื้อหลาย เกลือ น้ำ
อ้าวดูไม่ให้แม่กินนะดูอ้าวอ้าว เด็กดื้อนะ
มาทางนี้เร็วด้วงด้วงครับมาทางนี้ครับอ่ะแม่กินเร็ว
ใช่แกล้งแม่ค่ะคุณน้าไม่ให้แม่กินนะดูวันนี้วันเกิดคุณแม่ยาย่านะคะ ไปหาแม่แอ๋วแล้วไปหาแม่แอ๋วแล้ว น้อง
แม่จะเอาพัดลมมา
น้อง น้อง
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ขยับเข้ามาเร็ว มานี่เร็ว ขยับเข้าเร็วเร็วเร็ว
ใช่ ด้วงไม่แบ่งคุณแม่
หนึ่ง
พี่ด้วงน่ารักไหมพี่ด้วงน่ารักไหมคะ
นับแล้วทำไมไม่เข้า
ไม่มีขายนะคะรุ่นนี้ <laughs> ไม่มีขายนะดูคุณแม่ยาย่ากินแซ่บมากเลย ขอบคุณนะคะ วันนี้วันเกิดคุณแม่ยาย่าเด้อ Happy Birthday นะคะคุณแม่
แอบกำลังจะออกฟองละ
ออกฟองแล้วนะแม่แอ๋วบอก
กำลังจะออก
<laughs> วัน โอ้ย ดูนะ ดูเด็กดีดนะ กำลังจะเป็นฟองอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เข้า ขึ้นนั่งกันขึ้นนั่งอยู่นะคะ
เขาจะลงอ่างเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราลงมาเขาจะแบบ
โอเค
เขาจะกลับเขาจะมาแกล้งเราเราอยู่ที่ ไปหาไว้พ่อนะเขาไม่อยู่นะเขาไม่
หมูเด้งอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะนี่น้องหมูด้วงนะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้แม่แอ๋วจับน้องแล้วนะเมื่อกี้แม่แอ๋วจับน้องแล้วนะ กินผักก็ยังตาเหลือกเด้อ
เดี๋ยวนี้กินหญ้าเก่งแล้วนะ
เดี๋ยวนี้กินหญ้าเก่งแล้วแม่แอ๋วบอก ไปไหนแล้วดูไปนู่นแล้วนะ กินจริงค่ะ คุณ SC บอกว่าอย่าสวมแม่แอ๋วให้สวมแอดมิน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูไม่ได้ ไม่ได้หนาไม่ได้หนา
เขาไม่สวบหรอกค่ะแต่ว่าเขาแบบอยากเล่นด้วย
ใช่ เขาอยากหยอกด้วยนะเขาอยากจะแกล้ง ผักไม่ติดฟันแล้วค่ะกินเก่งมาก ดูคุณแม่
เดี๋ยวแม่จะไปกินผักบุ้งเจ้าหมดเลยเจ้าไม่กินผักบุ้งเดี๋ยวแม่จะกินหมดเลยคอยดูแม่จะบอก
ดูนะดูนะดู
ให้ว่าแม่ยาย่าจะกินผักบุ้ง
ปีนี้คุณแม่ยาย่าอายุกี่ปีดีนะ ใครไหนใครเป็น FC อ่ะ รู้ไหมว่าวันนี้คุณแม่อายุกี่ปีเอ่ย
Happy birthday to you ละ
วันนี้คุณแม่อายุ20 ปีแล้วนะคะคุณแม่ยาย่า
ว่างดูที่แม่กินแล้วนะแม่ยาย่ากินหมดแล้วด้วย
แม่ไปแอบกินผักบุ้งน้องหมดแล้วนะ หมูด้วงลีลา สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กันกับน้องหมูด้วงนะคะสวนสัตว์ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวาง วันนี้เป็นวันเกิดแม่ยาย่านะคะ
อ่ะเข้ามาเลยอ่างเลยลูก
ดูอ้อมแอมอ้อมแอมมานะอ้อมไปนู่น
เข้าอ่างเลยแล้ว
แม่กินหมดแล้วเด้อด้วง
เข้าอ่างลูกเข้าอ่างเลย
โอ้ดูท่ากิน
แม่บอกอย่าซิบ
ได้ค่ะวันนี้เรามีไลฟ์น้องหมูด้วงเสร็จแล้วจะไปต่อที่ลูกสิงโตนะคะ ใช่เอาพวงใหญ่ด้วยนะ แล้วดูท่ากินดูต้องสะบัด <laughs> ซิดก่อนซิดก่อน ขอบคุณนะคะ คุณแม่ยาย่า FC Happy Birthday เต็มเลย
ดูเขากินแล้วก็ตาเหลือก
เลือเหลือกทุกลูก <laughs> เหลือกตลอดเลยหมูด้วง
กินแล้วก็ตาเหลือกเลยแต่ตาเขาสวยมากตาหมูด้วง
กดขอหัวใจรัวๆให้แอดหน่อยนะ แชร์ไลค์ให้ด้วยนะคะ หรือจะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อันนี้เป็นช่องหลักช่องจริงของน้องหมูด้วงนะคะ หมูด้วงกับแก๊งตัวตึง แล้วก็เรามีเพจด้วยนะคะ
เข้ามาเร็วลูกเข้ามาเร็ว1 2 3เร็วลูกเร็ว 1 2
คุณแม่แย่งกินหมดแล้ว อ้วนลีลา
1 2เร็ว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 
เอ็นดูท่ากิน
ไปกินอาหารแม่เลยไปแม่จ๋าไปกินอาหารแม่เลย ไปกินของน้องอย่ามายุ่งของ
จับแยกกับแม่ค่ะ ถ้าน้องโตแล้วนะคะ
นั่นแหละดีมากเลยลูก
เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูท่ากินไอ้อ้วน
นิ้วไปขูดอะไรลูกทำไมมันเป็นแผลถลอกอ่ะ
ไปกวนแม่แล้ว
แม่ไปไหนหนูไปด้วย
ยังกินนมแม่อยู่นะคะ ยังกินนมแม่อยู่นะ
กินกินกินเดี๋ยวแม่จะให้ไล่วิ่งไล่ฟุตบอลอีกวันนี้นะ
หมูตุ๋นจะได้เจ้าสาวแล้ว เป็นพี่หมูมะนาว อยู่สวนสัตว์โคราชนะคะ
เข้าละเข้าละท่านี้เข้าละ
ลงอ่างแล้วนะท่านผู้ชม
โอ้โหแม่ยาย่าจ๋า
โอ้ยลงครึ่งตัวนะคะ คุณแม่กินอร่อยไหมอ่ะ คุณแม่กินแครอทอร่อยมากเลย Happy Birthday นะคะ FC Happy Birthday คุณแม่เต็มเลย วันนี้วันเกิดคุณแม่ยาย่านะคะ แม่ยิ้มหวานโชว์หน่อย ส่วนด้วงตอนนี้นะคะ สองขาอยู่ในอ่าง ลงแล้วนะ ลงได้ไหม
ได้ได้
ขาติด
ไม่ติดแล้ว
เอ็นดู
อ่ะพี่นุ่น ไปแล้วนะดูแลตัวเองเอาไม้นั้นไว้ด้วย เดี๋ยวบอกวิธี
อ๋อโอเคค่ะ หมูเด้งอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะน้องหมูด้วงนะ
นี่เอาไม้ไว้เอาไม้กันตัวไว้ ไม้วิเศษกันตัวไว้นะ
ไม้กวาดของด้วง อุ้ยดูตัวเล็กจังเลยตัวไม่เล็กเด้อ
ระวังแต่แม่นะหนู
ตัวใหญ่แล้วนะตัวไม่เล็กนะ อุ้ยนอนแล้ว <laughs> อ้วน
พี่นุ่น แม่มันมาแล้ว นะว่าขึ้นมา
หนูมาฝั่งนี้ก็ได้
ได้โอเคขึ้นมา มันจะปลอดภัยสำหรับหนูเพราะว่าน้าไม่อยู่ โอเค นั่นแหละ ปลอดภัยสำหรับเราด้วย ขอทำงานอันอื่นก่อนให้เสร็จ
สักครู่นะคะทุลักทุเลไลท์กำลังเริ่มขึ้นนะคะ ทุลักทุเลไลท์กำลังเริ่มขึ้นอีกแล้ว สวัสดีผู้ชมทั้ง400กว่าท่านนะคะ ตัวไม่เล็กแล้วนะ น้องหนักมากเลยนะน้องหนักประมาณ60โลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอแม่แอวมาก่อนนะเดี๋ยวแม่แอวไปให้อาหารล็อกไฮแลกกับเมียแคทก่อนนะคะ เอาด้วงลงเฉยเลยอ้วน หมูด้วง7เดือนแล้วค่ะหนัก60กว่าโลแล้วนะคะ61 62โลแล้ว พอแอดขึ้นมาแล้วอ้วนลงไปแล้วอ่ะดูคุณแม่กินแซ่บมาก